กามินดังๆพร้อมๆกันดีกว่าฮะขอคอมเมนต์หน่อยครับ ทุกคนคอมเมนต์เยอะเลยฮะ มาแล้วครับทุกคนกามินมาแล้วครับ
ตายตายตาย
ไม่ตายผมมาใจเต้นเหมือนกันเนี่ย
ตายตายตาย
ปวดแขนมากทุกคน ปวดแขนมากทุกคนปวดแขนมาก
จัดระเบียบนิดนึงขอจัดระเบียบนิดนึงให้น้องเดินให้น้องเดินให้น้องเดินถึงน้องเดินมาถึงน้องเดินมาน้องเดินน้องเดินถอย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 
ซังมินก็มาทุกคนซังมินโบกมือแล้วฮะ เป็นไงบ้างครับภาพชัดเป็นไงบ้างฮะชัดไหม
พี่สายชาร์จพี่หลง
โอ้ได้ครับพี่ขอบคุณครับได้ครับพี่ขอบคุณครับ
จะเข้ามาตรงนี้เปลี่ยนแผนตรงนี้ก่อนใช่ไหมขอสัมภาษณ์ก่อนนะ
เดี๋ยว
ทุกคนครับ ภาพโอเคไหมครับทุกคน ผมปวดแขนมากเลยตอนนี้ โอ้สุดๆ ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมครับเพราะว่าตอนนี้แทบไม่ได้ดูหน้าจอโทรศัพท์นะครับเพราะว่ายก ยกสูงมาก ทุกคนเห็นไหมครับโอเคไหมครับสัญญาณโอเคนะภาพไม่ภาพกระตุกไหม โอเคครับบอกต้อมได้นะเพราะว่าต้อมยกโทรศัพท์ไม่ได้อ่านหน้าจอเลย โห หวังว่าอย่าหลุดนะครับสัญญาณอย่าหลุดนะครับ น้องออกมาแล้วนะครับทุกคน น้องออกมาแล้วนะครับทุกคน
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวน้องจะออกมาให้สัมภาษณ์กับ สำนักข่าวทีวีพูด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยผมกระเป๋านะเดี๋ยวช่วยผมกระเป๋านะ เฮ้ย
โอ้ยโทษครับ เห็นไหมครับยาดมก็มานะครับทุกคน
เดี๋ยวเขาเดินมาแล้วเดินสวนกลับมา
มาแล้วครับทุกคนมาแล้ว ทุกคนมาแล้วครับ ทุกคนมาแล้วโอ้โหสวยมากทุกคนสวยมาก สวยมากสวยมาก สวยมากทุกคนสวยมาก สวยมาก โอ้ซังมินครับซังมิน สวยมากทุกคน โอ้บีมี่หล่อมากทุกคน โอ้ สวยมากหล่อมาก โอ้ ทุกคนเป็นไงบ้างชัดไหมผมเอาให้แบบพยายามให้ถึงใกล้ที่สุดแล้วนะครับ ผมพยายามทำเพื่อทุกคนนะฮะปวดแขนมากตอนนี้ ปวดแขนมากพยายามทำเพื่อทุกคนนะโอ้ย โอ้ยทุกคน กอดด้วยครับทุกคนโอ้โห ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้มา ได้ไลฟ์สดเจอกามินกับมิมี่นะครับเป็นไงบ้างฮะโอ้โห โอ้ โอ้โห ผมว่าวุ่นวายแล้ว
ถอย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  ไม่แม่ถ่ายถ่ายรูปกับพี่กามินหน่อยเออเดี๋ยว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 เขาให้ถ่ายออกมาก่อนนะคะ ออกมาก่อนนะคะออกมาก่อนนั่งนั่งนั่งกับที่นะ พี่ไม่กะไม่กะ ตรงนี้แหละทางให้เดิน ถอยถอยถอย
ทุกคนโอ้โห สังมินสังมินน่ารักมากทุกคน สังมินน่ารักมากทุกคน ทุกคนโอเคไหม ภาพ มุมภาพโอเคไหมทุกคนภาพชัดไหมครับ ทุกคนโอเคไหมโอ้โห โอ้กามินน่ารักมาก ทุกคนผมพยายามยกให้สูงที่สุดแล้วนะครับ ปวดแขนมากตอนนี้ แต่เพื่อทุกคนเลย โอ้โห สวยมากทุกคนตัวจริงสวยมาก หน้าใสมากทุกคนหน้าใสมาก ทุกคนหน้าใสมากๆสวยมากหน้าใสมากตัวกามินตัวจริงสวยมากครับสวยกว่า สวยกว่าใน TikTok ยาดมก็สวยมากครับ Sorry ได้โอเค สวยมากทุกคนสวยมาก ทุกคนสวยกว่า ยาดมร้องไห้แล้วครับยาดมร้องไห้แล้วครับทุกคนกามินสวยมากทุกคนสวยไม่ไม่จกตาครับ
กามินกามินกามิน
กามินกา โอ้ทุกคนสวยมาก อันนี้ไม่จกตาครับ โอ้ยอิจฉาพี่ไผ่มากเลยได้กอด
อิจฉาพี่ไผ่
เออ
พี่ไผ่ได้ก่อน
โอ้ สวยมากทุกคนสวยมาก
ไผ่นี้ต้องไปดูแลข้างนอก ไผ่ต้องไป
ไม่เยอะ
ไม่ไหวพี่ ฝั่งขนมมันอยู่ไหน ไม่ไหวแล้ว
ทุกคนครับ นี่ฮะผมยื่นให้สุดๆแล้วนะครับ ผมใช้ขาตั้งกล้องยื่นให้สุดๆแล้วนะครับทุกคนให้ทุกคนได้แบบ ได้ภาพได้เห็นชัดๆเลยครับปวดแขนมากตอนนี้ โอ้โหแบบ ตัวจริงสวยมากทุกคน โอ้โห สวยจริงหล่อจริงไม่จกตานะครับทุกคนตัวจริง โอ้โห ยังกับซูเปอร์สตาร์ยังกับดาราฮะ ให้ดูกามินผมอ่านไม่อ่านข้อความไม่เห็นนะครับผมไม่ได้อ่านข้อความแต่ผมยกสูงมากผมพยายามจะ ชูให้ได้เห็นกันทั่วหน้าทุกคนนะฮะ โอ้โหปวดแขนขออนุญาตพักแขนนิดนึงครับทุกคน ขออนุญาตพักแขนนิดนึง ปวดแขน โอเคเอาอีกทีนึง สู้ ปวดแขนมากสู้ อ๋อ อ๋อ ขอบคุณคนดูเกือบ สามหมื่นหกพัน คนนะครับ คนดู สามหมื่นหกพัน คนขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณ โอ้ย โอ้โห โอ้ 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 ให้เห็นนะฮะ สดๆเลยครับทุกคนโอ้โห อันนี้ซังมินนะครับทุกคน โอเคสดๆเลยนี่ยาดมนะฮะ นี่ยาดมนะครับโอ้โหยาดมนะ Welcome to Thailand นะ โอเค โอ้โห โอ้โห ครับ โอ้ โอ้สุดยอดเลยฮะ โอ้ ขอโทษทีนะครับ ทุกคน เป็นไงบ้างทุกคน เป็นไงบ้างทุกคนพี่ๆที่อยู่กรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับสมใจอยากไหมครับ ผมทำให้เต็มที่นะฮะโอ้ปวดแขนมาก ปวดแขนมาก โอ้โห สวยมาก สวยมากทุกคน สวยมากทุกคนหล่อมาก ขอบคุณคนดูเกือบ สามหมื่นห้าพัน คนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ทุกคนตัวจริงสวยมากทุกคน กามินสวยมากๆครับสวยจริงๆซังมินก็หล่อมากยาดมก็สวยมากครับ แต่ซังมินนี่ซังซังมินกับ กามินโอ้โหยังกับซูเปอร์สตาร์หล่อมากฮะโอเค ทุกคนถ้าภาพไม่ชัดภาพค้างบอกต้อมนะ โอเคทุกคนอยากอยาก save ภาพอยาก cap ภาพได้เลยนะครับผมอนุญาตนะครับ ใครอยากได้ภาพไปลงช่องผมอนุญาตนะครับ ไม่เป็นไรครับผมทำเพื่อทุกคน สวยมากหล่อมากซังมินหล่อมากฮะ กามินโอ้โหกามินสวยจริงๆทุกคนสวยมาก สวยมาก สวยมากครับ
จะให้สัมภาษณ์นะคะจะให้สัมภาษณ์
อ่าซังมินน่าจะร้อยแปดสิบครับ
ยังยังเดี๋ยวเขาจะไปคุยกับสื่อก่อน
โอเคโอเคเดี๋ยวคุยกับสื่อนะ
คุยกับสื่อก่อนแล้วค่อย
ทุกคนเดี๋ยวจะมีสำนักข่าวบันเทิงของทีวีพูมาสัมภาษณ์ด้วยนะครับ ผู้ชายคือซังมินครับซังมินเพื่อนของกามินครับ
สื่อมานี่ใช่ไหม
เป็น ดาว TikTok เหมือนกันครับของทางเกาหลี เป็นเพื่อนของกามิน
โอเคพี่สื่อพี่สื่อพี่สื่อเข้ามาเลยครับขอทางหน่อยครับพี่สื่อหน่อยครับ
โอเค เดี๋ยวให้ดูนะครับ เอ็ม ซี ทุกคน
ขอขอแป๊บเดียวนะครับพี่
ให้ดูนะครับ ให้ดูนะครับ โหตัวจริงสวยมาก ตอนนี้ต้องปวดแขนมาก
ขอสื่อครับ ขอสื่อ
ได้ครับได้ครับได้ครับได้ โอ้ได้ครับได้ครับ โทษทีนะครับ
เดี๋ยวเดินไปฝั่งนี้เหรอ
นี่กำลังให้สัมภาษณ์กับทีวีพูนะครับสำนักข่าวบันเทิง
Thank you, thank you everyone. Thank you so much. Yes. Charlie, thank you. Charlie, do you see me?
<laughs> กำลังถามว่าชาลีกำลังดูอยู่หรือเปล่า
หยบขวานิดนึงหยบขวานิดนึงหยบขวานิดนึง เปิดทางนะเปิดทางนะเปิดทางเสร็จแล้วแต่กล้องถอยหน่อยนะครับเปิดทางหน่อยนะครับข้างหน้าถอยหน่อยนะครับ ทุกคนถอยหน่อยนะครับ
โอเคเปิดทางให้น้องหน่อยเปิดทางให้น้องหน่อย
ทุกคน
ต้องมากลางมือแล้ว
หวังว่าทุกคนคงจะ อิ่มเอมนะครับมีความสุขกับการ ได้ เจอชาลีกับกามินตัวเป็นๆนะครับ
ใครล่วง ใครล่วง
ผมพยายามจะเข้าถึงให้ได้มากที่สุดแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขนะครับตอนนี้ปวดแขนมาก แล้วก็เหนื่อยมากไม่ได้กินน้ำไม่ได้กินข้าวแล้วก็ปวดแขนมาก แต่ว่าคุ้มจริงๆครับ คุ้มกับที่ เสียเวลาคุ้มกับที่ตั้งใจมาหาทั้งสามคนมากๆครับ เพราะว่าน้องๆทั้งสามคนน่ารักมากครับผม
เดี๋ยวให้ของนะเดี๋ยวให้ของนะ
น่ารักมาก มีถ่ายรูปกับแฟนคลับด้วย โอ้โห เขาพยายามที่จะถ่ายรูปกับแฟนคลับให้ได้ครบทุกคนนะครับน่ารักมากไม่ได้แบบว่าเลือกปฏิบัติว่าถ่ายฝั่งนี้แล้วก็ต้องไม่ถ่ายฝั่งนั้นนะครับ พยายามจะถ่ายครบทุกคนน่ารักมากๆน่ารักมากๆครับน่ารักมากๆ ดูสิฮะ โอ้ เขาแบบ friendly แล้วก็ ให้ความน่ารัก โอ้น่ารักมาก
กาดกาดกาดกันไม่ให้นะครับเดินไม่ได้เลย
กามินกามิน
นี่ยาดมครับยาดม คน โอ้ ซังมิน welcome to Thailand ทุกคนใครอยากจะบันทึกภาพน่ารักน่ารักถือว่าเป็นประวัติศาสตร์อะไรก็ว่าได้นะครับ ของชาวด้อมโอ้โห โอ้โห ทุกคน ดีใจแทนน้องมากๆครับผมว่ามีน้ำตาคลออ่ะ หล่อมาก เราเห็นแต่ใน TikTok นะครับที่เวลาเขา พี เค ผมจะพยายาม ทุกคน ผมปวดแขนมาก ผมจะ พยายาม ผมจะพยายาม ยกถ่ายให้มากที่สุดนะครับ โอ้คนเยอะมากเลยผมว่าน่าจะร่วมห้าร้อยถึงพันหลายร้อยฮะ พันคนนี้ผมไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่าแต่ว่าห้าร้อยผมว่าถึงแน่ โอ้โห โอ้โทษครับพี่โทษครับโทษครับ โอ้โห โอ้โห เป็นไงครับทุกคนผมผมไปได้สุดเท่านี้ฮะ โอ้คนเยอะมาก คนเยอะมาก ผมให้ดูแล้วกันฮะ คนเยอะมาก ทุกคนภาพชัดไหม ภาพชัดไหมได้บอกให้ตามได้เลยตามก็ตามฮะ ขอบคุณคนดู สี่หมื่น กว่าคนนะครับ สี่หมื่น กว่าคนนะครับโอ้โห ผมทำขอบคุณของขวัญนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับ การยกแขน <laughs> กับการปวดแขนนะครับ โอ้โห โอ้คือที่จริงอ่ะน้องเขาพยายามเดินขอบคุณ เดินขอบคุณนะครับบรรดาแฟนคลับชาวด้อมนะครับ เพื่อไม่ให้แบบ เพื่อไม่ให้แบบว่า แฟนคลับชาวด้อมนะครับเพื่อไม่ให้น้อยใจนะครับพยายามจะให้ทั่วถึงนะครับน้องน่ารักมาก ทุกคน โอเคไหมครับมุมกล้องประมาณนี้โอเคไหมครับทุกคน เดี๋ยวผมจะซูมแล้วกันนะ ได้ไหม ทุกคนครับเห็นชัดไหมฮะ ผมปวดแขนผมยืนได้เท่านี้จริงๆคนเยอะมาก ทุกคนครับเห็นไหมครับ ผมผมได้เท่านี้จริงๆครับทุกคน
ได้ภาพเยอะแล้วอ่ะ ได้ภาพเยอะอยู่
โอ้โห ทุกคนครับผมว่า ปรากฏการณ์ของชาลีพาวเวอร์จริงครับ เราต้องยกความดีความชอบให้กับแน็กชาลีของเรานะครับ เป็นเพราะแน็กเลยนะฮะที่ทำได้เห็นความน่ารักของน้องเขานะครับ
ขอโทษครับขอโทษขอโทษหน่อยขอโทษหน่อย
นะครับ